บางทีนึกไม่ออกคิดไม่ออก เอ๊ะจะทำอะไรกินนี่เลยค่ะ เปิดช่องดีกว่ากินดิน บอกเลยค่ะวันนี้นะคะ อันนี้ก็วัตถุดิบหลังบ้าน อันนี้วัตถุดิบหน้าบ้าน <laughs> เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดแสนจะประหยัดเลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่าย จบ ครบ ในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูก กับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะการมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวบ้านๆกินกันค่ะ แกงป่ามะละกอสับใส่ปลาข้างเหลืองค่ะ ปลาข้างเหลืองจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็พอเวลาแม่ค้าเขาจะขายเขาจะมานั่งแล่ วันนี้นะคะที่การใช้นะคะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ขีด มะละกอสับก็สับแบบส้มตำเลย สับๆหั่นๆนะคะ ให้เป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้ค่ะ เหมือนเหมือนทำส้มตำเลยค่ะ มากน้อยตามความชอบค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพริกแกงเผ็ดประมาณ สองช้อนนะ แล้วก็มีกะปิค่ะ กะปิประมาณ หนึ่งช้อนนะคะ ใบกระเพราค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ บอกเลยค่ะวันนี้นะคะ อันนี้ก็วัตถุดิบหลังบ้าน อันนี้วัตถุดิบหน้าบ้าน <laughs> เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดแสนจะประหยัดเลยค่ะ ไปค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปลงมือแกงกันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะจะไม่มีสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ว่าไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ นี่เลยค่ะ กระทะพร้อมนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆค่ะ ใส่น้ำค่ะ สักประมาณครึ่งลิตรค่ะ รอน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดน้ำร้อนแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณ สองช้อนค่ะ ที่การใช้วันนี้นะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนนะคะ พริกแกงนี่ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าแกงปลามันต้องเข้มข้นกว่านี้ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เอาให้ได้เหมาะสมกับความแซ่บในตัวเรา <laughs> นี่ค่ะ การจะละลายพริกแกงนะคะ กับน้ำเปล่าค่ะ เหมือนทำแกงส้มเลยอะ <laughs> การจะใส่ซุปก้อนนะคะ ลงไปหนึ่งก้อนค่ะ ให้น้ำแกงนะคะ เขามีความเข้มข้นนะคะ ซุปก้อนนี้จะเป็นไก่หรือจะเป็นหมูก็ได้นะคะ เอาตามที่เพื่อนๆมีอะค่ะ หลังจากนั้นการจะใส่เกลือนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ปรุงรสชาติเบื้องต้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่เข้มข้นถึงรสชาติจริงๆค่ะ ข้างบ้านได้กินแล้วค่ะ เนี่ยช่วงที่การทำคลิปนะ การจะทำตอนสักประมาณตีสี่ตีห้า <laughs> ปลุกข้างบ้านพร้อมเลย อย่าพูดดังไปเดี๋ยวเขาได้ยิน รสชาติน้ำแกงนะคะ การจะปรุงให้เข้มข้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ของนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลลงไปค่ะ เร่งไฟเป็นไฟแรงนะคะ ให้น้ำแกงเดือดๆค่ะ ให้เพื่อนใส่ปลาค่ะ ยังไม่ต้องคนเขานะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ให้น้ำแกงเดือดให้ปลาสุกนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะ พอเวลาก่อนที่จะใส่ปลา คือน้ำแกงต้องเดือดจัดๆนะคะ ปลาเขาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ค่ะนี่นะคะ ปลาของการนะคะก็สุกแล้วค่ะอ่าสุกแล้วเราก็ทำการคนค่ะ กลับนะคะ กลับด้านนิดๆหน่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปลา จะเสร็จแล้วค่ะ การจะตัดรสชาตินะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เอาแค่หนึ่งช้อนชาพอนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะละกอสับค่ะ ที่เราสับเตรียมไว้นะ มากน้อยตามความชอบเลยค่ะ นี่บอกเลย อร่อยเด็ดถึงซวงในแน่นอน คนให้เข้ากันนะคะ เบาๆมือนะคะ อุ้ยนะคะ ในส่วนของน้ำนะ ถ้าเพื่อนเห็นว่าน้ำน้อยกันนะชอบแกงน้ำเยอะ กันบอกว่าแกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกทีไรมาทีไรน้ำเต็มหม้อทุกที <laughs> ว่าแล้วก็เติมน้ำอีกสักนิดหน่อยพ่อการบอกว่าแกงป่าถ้าจะแกงให้เข้มข้นนะ อย่าใส่น้ำเยอะ เอาแค่พอคลุกคลิกพอ อ่า นี่นะคะ สูตรของพ่อการ พ่อการจะบอกเขาจะเน้นย้ำตลอด แล้วก็ของพ่อการนะเขาจะแกงแบบไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่เขาจะใส่ ผงนัว <laughs> อันนี้เพื่อนๆสามารถเติมผงนัวได้นะคะ ผงนัวผงชูรสเนี่ยค่ะ อร่อยเด็ดทีเดียวเลยค่ะ อ่า ปลาสุกมะละกอนิ่มแล้วนะคะ ให้เพื่อนค่ะ รสชาติได้ที่แล้วนะ ให้เพื่อนลองชิมรสชาติดูนะ ของการปรุงทีแรกอะเข้มข้นเลยใส่ปลาใส่มะละกอลงไปน้ำก็ออกนะคะ พอดีเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่ นี่นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ ใบกระเพราค่ะ จัดเยอะๆเลยนะคะ มีเยอะจัดเยอะค่ะ ของการไม่ได้ซื้อนะคะ อ่ามะละกอต้นหลังบ้าน กะเพราต้นหน้าบ้านขึ้นเอง <laughs> ปิดแก๊สเลยจ้า ปิดแก๊สนะคะ การจะใช้ความร้อนนะคะทำให้กระเพราสุกนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงป่ามะละกอสับใส่ปลาข้างเหลืองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาเค็มมา ข้าวสวยร้อนๆมา หมูเค็มมานะคะ โอ้โห เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆแบบบ้านๆ มาแบ่งปันกันอีกค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ